โอเคโอกาสสวัสดีคุณผู้ชมนะ วันนี้ก็จะมาสอนทำเกม Five Night at Freddy กันต่อนะ ซึ่งเอาจริงวันนี้ผมวางแผนจะให้สอนทำระบบกล้องนะ แต่ประเด็นก็คือระบบเก่าแล้วอะที่มันเป็นระบบวัดไฟอะมันวัดไฟของไฟเปิดเฉยไม่ได้ แต่มันวัดไฟประตูได้ฮะผมก็เลยจะมาแก้ไขกันในวันนี้นะฮะให้ระบบมันดีขึ้นนะ มันจะได้สามารถบอกค่าตรงนี้ชัดเจนขึ้น จะได้ไม่ต้องมานั่งใช้ตรงเนี้ยเวลาที่เปิดอันนี้แล้วแบบ ให้ลบไฟจากประตู ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่นะฮะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนไฟกันเลยดีกว่านะฮะ เปลี่ยนระบบนะ ก็คือ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอให้ทุกคนเนี่ยไปที่ตัวโค้ดก่อนนะ แล้วก็ตรง power usage อะลบทิ้งให้หมดนะฮะ จากนั้นก็ทำการ set power usage นะฮะ ก็คือให้ใส่ always ไปเลยนะ แล้วก็ set power usage นะฮะ เป็น ค่าของ R ประตูบานที่ 1 คูณ 1.4 นะฮะ คือถ้าเกิดว่าเปิดนะมันจะเป็น 1 แล้วมันจะทำให้ใช้พลังงาน 1.4 ไง แล้วก็บวกด้วยค่าของประตูบานที่ 2 นะฮะ คูณด้วย 1.4 ครับ ถ้าเกิดว่าประตูเนี่ยมันเปิด 2 บานเนี่ย มันจะต้องใช้ไฟเพิ่มขึ้นนะ ใส่สูตรตามผมนะฮะ บวกด้วย ประตูบานที่ 1 บวกด้วยประตูบานที่ 2 จากนั้นใส่วงเล็บปิด ไอ้ที่เราใส่เมื่อกี้ จะได้ตัวนี้มา จากนั้น -1 แล้วก็ใส่วงเล็บอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ไปใส่วงเล็บด้านหน้าอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเริ่มงงแล้ว คือจะเอาค่าของประตู 2 อันมาบวกกันแล้ว-1จะได้เป็น ถ้าเกิดว่าเปิด 2 บานจะเป็น1บวก1เท่ากับ2ลบ1นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น0เนี่ย มันจะ-1ก็คือมันจะไม่มีผลนะฮะ จากนั้นคูณด้วย 0.4 นะฮะ ถ้าเกิดว่าใช้สูตรนี้เนี่ย เวลาที่เราเปิดประตู 2 บานเนี่ย มันจะใช้ power จากแค่ 2.8 จะเป็น 3.2 แทนนะฮะ ส่วนถ้าเกิดเราเปิดประตู 1 บานจะใช้แค่ 1.0 นะ เรามาลองดูกัน นี่นะฮะ สูตรจะเป็นอย่างนี้เลย ปิดประตู 1 บานจะเป็นแบบนี้ ถ้าปิดประตู 2 บานจะเป็น 3.2 อย่างที่ผมบอกฮะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่สูตรตามนี้บางทีเนี่ย มันจะมีบางสถานการณ์ติดลบฮะ เราก็ต้องใส่ไปว่า power usage เนี่ยจะต้องมากกว่า 0 นะ มันถึงจะทำการลบนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่ามันติดลบเนี่ยมันจะไม่ลบ นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะดูดีขึ้นนะ ต่อไปคือระบบไฟฮะ ระบบไฟเนี่ยผมขอปิดเอาตัวนี้ลบทิ้งไปก่อนนะ แล้วก็สร้างเคาน์เตอร์มาตัวหนึ่งฮะ ตั้งชื่อตามนี้ฮะ is light on ฮะ ก็คือเป็นตัวตรวจสอบว่าไฟอ่ะเปิดอยู่หรือเปล่านะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการมาตรวจสอบ ถ้าเกิดว่ามีการกดค้างบนไฟหรือว่า เปิดไฟฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็ only one action เป็น event loop ฮะ ทั้ง 2 อันเลยนะ ใส่ตามนี้ ให้เราทำการเซตตัว is light on เป็น 1 อ่ะ ก็คือมีการเปิดไฟนะ แต่ถ้าเกิดว่า ส่วนตัวที่จะทำการเซตมันกลับเป็น0เนี่ยจะค่อนข้างยากหน่อยนะ ดังนั้นนะผมขอใช้ระบบนี้ดีกว่า ไอตัวเนี้ยให้มันเซตเป็น 1 ไว้เลย แล้วถ้าเกิดว่า always เซตเป็น0นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวนี้ลงมาด้านหลังเนี่ย ก็คือไอตัวนี้มันทำงานแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ทันทีนะ แต่ถ้าตัวนี้ไม่ทำงานตั้งแต่แรกอะตัวนี้ก็จะไม่ทำงานเช่นกัน ก็ตัวนี้ก็จะทำงานต่อไปนะฮะ เซตมันกลับเป็น0เดี๋ยวผมจะดูให้ได้นะ เผื่อใครนึกภาพไม่ออกว่าโค้ดนี้ทำงานยังไงนะฮะ นี่ฮะ จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ก็จะอย่างที่เห็นนะ ก็คือถ้าเกิดเราเปิดไฟค่าจะเป็น1นะ จากนั้นนะ เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ตรงในสูตรเราต่อนะฮะ บวกด้วย ค่านี้ของเรานะฮะ is light on คูณด้วยไฟที่มันจะใช้นะฮะ ผมขอใส่เป็น 0.5 แล้วกัน นี่นะฮะ สมมุติว่าเราปิดประตู 1 บาน เปิดไฟก็จะได้ใช้อย่างนี้ ปิดประตู 2 บาน เปิดไฟก็จะใช้เป็น 0.3.7 คือใช้เยอะมากเลยนะ ตอนนี้ระบบการกินค่าไฟเราก็ดีขึ้นแล้วนะฮะ ต่อมาฮะ ระบบกล้องวงจรปิด ทีนี้นะกล้องวงจรปิดเนี่ยมันค่อนข้างยากนะ ผมขอให้ทุกคนเปิด layer ขึ้นมา 1 อันก่อนฮะ layer จำไว้นะฮะ layer 2อยู่บน layer 1ดังนั้นคือวัตถุที่อยู่บน layer 2เนี่ย จะทำปฏิกิริยากับ layer 1ไม่ได้ คือมันจะตรวจสอบการชนตรวจสอบการทับซ้อนไม่ได้นะฮะ เอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าผมเสก Active มา1ตัวเนี่ย แล้วมันอยู่บน layer 2เนี่ย เลขมันจะมีเลขด้านหน้าโผล่เข้ามานะฮะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นเลข1คือมันอยู่ layer 1แต่ถ้าเกิดว่าอยู่เลข2จะเป็น layer 2นะ ทีนี้เนี่ยมัน layer 2อยู่เหนือ layer 1ฮะ ถึงแม้ว่าเราสั่งให้มันไปอยู่หลังสุดนะฮะ แล้วทีเนี้ยมันมีวัตถุเดียวเราเลยสั่งไม่ได้นะฮะ หรือว่าเราสั่งไอเนี่ยมาอยู่หน้าสุด มันอยู่หน้าสุดแล้วนะไอตัวเนี้ย มันก็ยังถือว่าไอตัวเนี้ยอยู่หน้าสุดเพราะว่ามันอยู่ layer 2มันอยู่เหนือเสมอ โอเคฮะ ซึ่งวัตถุตัวนี้เนี่ยเราจะเอามาทำเป็นปุ่มเปิดกล้องอะนะฮะ ซึ่งปุ่มเปิดกล้องใน Five Nights at Freddy เนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้นเคยแล้วมากนะ ผมขอใช้เวลาวาดแป๊บหนึ่ง ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดกล้องที่เราคุ้นเคยนะฮะมันจะเป็นรูปอะไรประมาณนี้นะ แล้วมันก็จะมีขีดตรงกลางฮะเป็นรูปเหมือนไอ้นั่นอะลูกศรเนี่ยมันจะมีขีดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นปุ่มประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถมาปรับตรง blend coefficient ตรงนี้ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันจางลงหรือว่าไม่ให้มันทึบอะฮะ ก็เราก็ปรับยิ่งเยอะก็คือยิ่งจางครับผมขอปรับเป็นสักประมาณ 120 นะฮะ ก็คือมันจะค่อนข้างจาง มันจะมองเห็นด้านหลังได้นะฮะ ต่อมาก็คือผมขอปิดอันนี้ไป เรามาตั้งกลุ่มใหม่ก็คือ Camera นะฮะ อันนี้ผมขอให้ตั้งกลุ่มไปเลยเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะใหญ่เพราะมันต้องใช้วัตถุหลายอันมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าเมาส์เราเนี่ยอยู่เหนืออันนี้เนี่ย เราจะมาที่ Effect แล้วก็ Set Coefficient เนี่ยให้กลับเป็น0ก็คือให้มันทึบ ถ้าเกิดว่าเราอยู่เหนือ แต่ถ้าเกิดว่าเมาส์เรากลับกันนะคือไม่ได้อยู่เหนือ เราก็เซตกลับเป็นเท่าเดิมครับ นี่เราก็จะได้เอฟเฟกต์เทพๆอย่างนี้นะฮะ มันทำให้เหมือนดูมีรายละเอียดมากขึ้นนะ นี่ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ตรวจสอบ โดยที่ระบบการเปิดปิดกล้องเนี่ยจะเป็นระบบ toggle ดังนั้นผมขอให้ใช้ระบบเดียวกับตัว ประตูเลยนะฮะ อันนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อเคาน์เตอร์แป๊บนึง แล้วก็เนี่ยจะสร้าง copy มาเลยนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อแบบ ให้เราจำได้นะว่ามันคือตัวกล้อง เราจะใช้ระบบเดียวกันนะ ก็คือเมื่อเรากดบน ไม่ เมื่อผู้ใช้กดบนวัตถุที่เรียกว่าปุ่มเปิดกล้อง เพิ่มไปยัง กล้อง จากนั้นก็ถ้าเกิดว่าค่าของกล้องมากกว่า 1 เซตกลับเป็น 0 นี้ก็จะเป็นระบบ toggle แนวนานนะ มาที่ตัว power usage ของเราฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องการบวกพลังงานที่ใช้ที่กล้องใช้ด้วยใช่ไหมฮะ แล้วก็มาที่ตัวเนี่ย is cam on นะ แล้วก็คูณด้วยพลังงานที่เราใช้ผมขอให้ใช้น้อยๆหน่อยเป็น 0.2 นะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดกล้องด้วย มันก็จะใช้พลังงานเยอะขึ้นนะ แต่ทีนี้พลังงานมันติดลบอยู่นั้นผมต้องหาวิธีแก้ปัญหาแล้ว โอเคฮะ เราต้องการให้ค่าตัวนี้ไม่เป็นลบใช่ไหมฮะ แล้วก็มาที่ด้านหน้าวงเล็บนะ วงเล็บที่มันมีลบ1อยู่เนี่ย แล้วก็ใส่คำว่า ABS นะฮะ ย่อมาจากคำว่า absolute ฮะ มันเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์ก็คือเปลี่ยนทุกตัวให้กลายเป็นค่าบวกนะ โอเค ตอนนี้ แล้วก็เป็น 0.4 ฮะ คราวนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมในเกม Five Nights at Freddy เวลาเราไม่ได้ใช้ไฟ ไฟมันจะลดช้าๆฮะ มันคือตัวนี้แหละฮะ ทีนี้เราก็สามารถใช้ตามปกติ ถ้าเปิดกล้องก็ใช้ไฟมากขึ้น ปิดประตูใช้ไฟมากขึ้น ปิดประตู2บานใช้ไฟโคตรเยอะ แล้วก็เปิดไฟ คือเปิดกล้อง เปิดไฟเนี่ยใช้ไฟเยอะมาก โอเค ตอนนี้คือระบบไฟเราก็สามารถใช้งานตามปกติแล้ว อ้าว ผมขอปิดนี่ก่อนนะฮะ ทีนี้เวลาให้เราเปิดกล้องเนี่ย มันจะมีแอนิเมชันเปิดขึ้นมาฮะ ซึ่งแอนิเมชันเนี้ยมันทำยากนิดหน่อย ขอให้ทำแบบตัวแอนิเมชันนะปรับไซส์มันฮะ ให้เป็นความกว้างเท่าหน้าจอของเราที่เราตั้งไว้นะ ที่ในที่นี้จะเป็น 640 คูณ 480 นะฮะ มาที่มุมซ้ายบนนะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการทำ แล้วก็ปรับ x y เป็น 0 0 นะ แค่นี้จะได้วัตถุที่บังจอเต็มๆแล้วนะ ทีนี้เราก็อาจจะทำแอนิเมชันเปิดกล้องนะ มันจะค่อยๆขึ้นมานะฮะ ดังนั้นผมขอ ใช้เวลาวาดแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมจะวาดให้ดูสักอันหนึ่งก็ได้นะฮะ อันนี้ก็คือเวลาที่เราจะทำแบบเฟรมซ้อนกันนะ จากนั้นเราจะทำอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำการกลับด้านนะฮะ แล้วก็เอามาต่อกันนี้ได้นะฮะ ก็จะได้เหมือนเป็นภาพ3มิติเก๋ๆนะ ที่เป็น2มิติวาดขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดใครเก็บรายละเอียดใช้โปรแกรม3มิติวาดก็ ให้ทำเอานะฮะ ขอเป็นกล้องสีเทาแบบเบสิกแล้วกันนะฮะ แล้วก็ภาพมันจะมืดไปก่อนนะ แล้วก็เฟรมต่อมาฮะ มันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมได้แอนิเมชัน3เฟรมแบบกากๆนะฮะ แล้วก็ตอนเฟรมสุดท้ายเนี่ย จอเราจะกระพริบ1ครั้งนะฮะ นั้นผมขอเพิ่มมาอีกเฟรมหนึ่งนะ แล้วก็ให้จอมันขาวไปทั้งจอเลยนะฮะ เพราะว่าจอมันจะกระพริบ1ครั้งตอนที่เราเปิดกล้องนะ ทุกคนจำได้ใช่ไหม ผมขอมาใช้สีขาวนะ เพราะมันจะทำการแสบตามากๆนะ อันนี้คือมันยังเป็นแบบวัตถุที่ แบบมีตัวตนตลอดเวลานะ ดังนั้นเราก็จะปรับเอา visible start ออกนะ แล้วก็ผมแนะนำให้ทำการแบบซ่อนไว้เลยนะ แล้วผมจะเพิ่ม layer หนึ่งนะ เป็น layer สำหรับกล้องโดยเฉพาะนะ เอามันขึ้นไปอยู่ layer นั้นนะ เพราะว่าเราจะได้ทำการซ่อนนะ ไม่งั้นจะบังจอมากเลยนะ โอเคนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการให้แอนิเมชันตัวนี้มันเล่นนะ ซึ่งด้วยความที่ว่าเราไปสร้างไว้แอนิเมชันเนี่ยมันจะเล่นยากนิดหนึ่งนะเพราะมันสร้างไว้แล้วมันจะยากนิดหน่อย ทำตามนี้ฮะ ตอนที่เราเริ่มเฟรมเนี่ย ให้หยุดแอนิเมชันไว้เลยนะฮะ จากนั้นก็ ให้เรามาตรงนี้สั่งมัน reappear ขึ้นมานะฮะ ปรับ Animation Frame เนี่ยเป็นเฟรม0ก่อน ทำการ Restore Animation Frame จากนั้นทำการเริ่ม Animation นะคือคำสั่งมันยาวนิดนึงนะ ตามนี้ฮะ สั่งให้ปรากฏตัวขึ้นมา ปรับเฟรมเป็น0 Restore Animation Frame จากนั้นก็ Start Animation นะฮะ ก็จะได้ตามนี้ฮะ แต่ทีเนี้ยมันจะค้างอยู่อย่างนี้ไง ดังนั้นเนี่ย เมื่อตัวเนี้ย เฟรมมันเป็นแบบ ให้เราตรวจสอบว่า Animation เนี่ย มันถึงเฟรม ถ้าเกิดว่ามันถึงเฟรม เฟรม3แล้วนะฮะ ให้ทำการ เปลี่ยนเป็น invisible ไปนะฮะ จากนั้นก็ ให้หยุด animation ไว้นะฮะ ทีนี้เนี่ยมันจะกระพริบนิดนึงนะ ตอนนั้นเนี่ยผมขอไปใส่ เฟรมขึ้นมา1เฟรมนะ ใครส่งข้อความมาเนี่ย พอเราเพิ่มเฟรมมันเนี่ย เราก็สามารถตรวจสอบไปเป็นเฟรม4แทนได้เพื่อไม่ให้มันแบบอยู่ดีปั๊บหายไปเลยเนี่ย มันก็จะมีกระพริบอย่างที่เราต้องการนะ ทีนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเลยถึงแม้ว่าเราจะทำการเปิดกล้องแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตโค้ดดีๆนะฮะ เนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะกระพริบ ไม่ว่าเราจะทำการเปิดกล้องหรือว่าปิดก็ตามนะฮะ ดังนั้นเนี่ย เราไม่ต้องการอย่างนั้น เราจะเปลี่ยนตัว นี้เนี่ย แทนที่เราจะให้มันไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เราจะทำการ ปรับเป็นว่าถ้าเกิดว่าตอนที่กล้องเปิดขึ้นมาคือข้ามเป็น1ครั้งเดียวตอนที่มันเปิดขึ้นมานะฮะ ใส่ตัวนี้เข้ามา โอ้ยใครมันส่งข้อความเยอะแยะ ก็พอเราทำการย้ายอย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะพอแก้ปัญหาได้ก็คือเวลาที่เราเปิดขึ้นมาตอนปิดมันจะไม่มีนะฮะ โอเค เราได้แอนิเมชันเปิดกล้องแล้ว เรามาทำตัวกล้องเลยดีกว่า ก็อื่นนะผมขอให้ทุกคนทำแบบ ตัว map ก่อนนะฮะ ซึ่ง map เนี่ยมันจะไปอยู่ใน tier เดียวกับกล้องนั่นก็คืออยู่ในระดับเดียวกันนะ map ของตัวนี้ก็คือแผนที่ของสถานที่นะครับผมขอแผนที่ง่ายๆให้กันนะฮะ เพราะว่าผมต้องการแค่แบบแสดงให้ดูเฉยๆแล้วก็ผมไม่อยากให้มันซับซ้อนมากนะ ผมขอแผนที่ที่มันอะไร โอเคครับผมขอกำหนดแผนที่ง่ายๆแล้วกันนะฮะเพื่อนๆอยากได้แผนที่ยังไงให้เพื่อนๆวาดเองนะฮะก็ผมขอเป็นแผนที่นะแผนที่ตัวนี้จะมีกล้องอยู่5ตัวนะฮะก็คือกล้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ผมขอตั้งชื่อว่า Camera Map นะฮะ ทีนี้เนี่ยเวลาให้เราจะรู้ได้ไงว่าเรากล้องเปิดเสร็จตอนไหนก็คือตรงนี้เนี่ยฮะ ทำการให้มัน เรียบเพียขึ้นมานะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนเราปิดกล้อง ก็จะทำการปรับให้เป็น invisible นะฮะ ทีนี้เนี่ยตัวเนี้ยเราจะไม่ให้ตอนแรกเราจะไม่เห็นนะเราเปิดขึ้นมาถึงจะเห็น แล้วเราปิดมันยังอยู่ what the fuck โอเคฮะเมื่อกี้ที่มันไม่หายไปนะก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเฟรม4อยู่นะฮะตอนถึงแม้ว่าเราจะหยุดแอนิเมชันไปแล้วมันก็ยังเป็นเฟรม4อยู่ตรงนั้น เราจะทำการ force animation frame กลับเป็นเฟรม0นะเมื่อมันเล่นแอนิเมชันจบแล้ว โอเค ปกติแล้วฮะ ทีนี้เนี่ยเรายังไม่มีภาพด้านหลังนะฮะ ซึ่งภาพด้านหลังเนี่ยในเกม Five Nights at Freddy เนี่ย มันจะมีการแบบ หันไปหันมาใช่ไหมกล้องอ่ะแต่เนี่ยภาพด้านหลังเนี่ยมันจะต้องใหญ่กว่าจอนะฮะ ผมขอท้าให้ทำแบบเดิมเลยปรับ hotspot ไปอยู่มุมซ้ายบนนะฮะ จากนั้น ปรับอันเนี้ยเป็น00แล้วก็ขนาดเนี่ยความสูงให้เท่าจอแต่ว่าขนาดความยาวเนี่ยผมขอให้มันยาวกว่าจอนะฮะผมขอเป็น1,000แล้วกันนะ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนอยากได้ละเอียดหน่อยให้ไปทำในโปรแกรม3มิตินะฮะแต่ผมขอวาดเองแป๊บหนึ่ง ส่วนกล้องตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของแบบนี้เรียกว่าไงอะ show stage ใช่ไหม ภาพมืดๆหน่อยนะฮะ ผมก็อาจจะโชว์ว่าแบบนูบๆหน่อยนะฮะทีนี้เนี่ย show stage เนี่ยมันจะมีคือภาพเนี้ยผมจะสอนแบบ ให้มันมีตัวละคร3ตัวแต่ผมยังไม่สอนว่าให้ตัวละครเคลื่อนที่ยังไงนะ ก็ขอให้เพื่อนๆวาดตามผมไปก่อนตอนนี้ผมยังไม่ให้วาดตัวละครเพิ่มนะผมขอให้วาดในส่วนของพื้นที่ไปก่อนเพราะว่าผมจะสอนระบบกล้องเฉยๆนะภาพนี้ ขอให้ภาพมืดๆนิดนึงนะอย่าให้ภาพมันสว่างมาก โอเคครับต่อไปผมก็จะทำการย้ายตัวนี้มาไว้ที่ layer 2นะเพื่อให้มันอยู่หลังตัว interface แล้วก็อยู่เหนือตัวเกมนะ ต่อไปก็คือเราต้องทำการให้ตัวนี้มันสามารถเคลื่อนที่ได้ผมขอตั้งชื่อนึง นะฮะ ขอตั้งชื่อตามนี้นะฮะขอให้ แบบ ตัวที่มันเป็นภาพอย่างเงี้ยให้มันเป็นชื่อขึ้นต้นเดียวกันหมดคือคำว่า cam นะฮะเกียนพอนะฮะ เราจะทำแอนิเมชันในการเคลื่อนที่นะฮะ ผมจะใช้ตัว path แล้วก็ loop the movement โอเค อันนี้จะเป็นตัวการเคลื่อนที่นะผมขออันนี้ไปก่อน แล้วก็ลากมาสักระยะหนึ่งนะฮะ ระยะนี้นะฮะจะต้องเท่ากับไอ้ส่วนที่มันเกินเท่าออกเท่านี้ ต้องเท่าๆกันนะอย่าเยอะกว่านะน้อยกว่าไม่เป็นไร ประมาณสัก เท่านี้ฮะ โอเค จากนั้นจะทำการเลือกทั้งหมดนะฮะ กด loop at the end of the movement reverse at end แล้วก็ปรับ speed ให้มันน้อยๆหน่อยนะฮะ ลองดูนะฮะ รู้สึก speed มันจะน้อยไปนะ คือเมื่อกี้ผ่านผมหายฮะ ดังนั้นทำใหม่แล้วกันฮะ แล้วก็ทำการเลือกทั้งหมดฮะ ปรับ speed เพิ่มขึ้น เมื่อกี้ผ่านมันน่าจะ bug นะ มันหายไปเลยนะฮะ กดโอเคไปก่อนนะ เพื่อไม่ให้มัน bug อีกรอบนะฮะ คราวนี้เราก็จะได้กล้องที่หันไปหันมาเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ย เราก็จะรู้ว่ามันไปไม่สุดฮะ มันไปได้อีกหน่อยนึงนะฮะ ถ้ามันไปไม่สุดเราก็จะลากเพิ่มไปนะฮะ สักเท่านี้ โอเค กดโอเคไปก่อนนะ มันจะได้ไม่ต้องบั๊กเหมือนผมเมื่อกี้นะ กำลังพอดีฮะ โอเค พอได้เท่านี้แล้วปุ๊บ เราก็จะได้รู้ว่าเนี่ย วัตถุนี้ใช้งานได้ ต่อไปเราจะโคลนนะฮะ โคลนออกมาแล้วก็พอเวลาเราโคลนมาจะมีการเคลื่อนไหวเดียวกันเป๊ะๆนะ เราก็จะทำฉากอื่นได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะโคลนออกมาตามจำนวนฉากที่เราต้องการนะ แล้วก็โคลนมาปุ๊บ เราก็วาดฉากไปทีละอันนะ ซึ่งทีเนี้ยผมขอเร่ง speed แล้วกันนะฮะโอเคครับ ตอนนี้เราก็วาดในส่วนของกล้องเสร็จแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะต้องทำให้เราสามารถเลือกกล้องได้ฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีปุ่มส่วนของปุ่มเลือกกล้องก่อนนะฮะ สร้างปุ่มเลือกกล้องขึ้นมา แล้วก็ตกแต่งรูปแบบตามปกติ จากนั้นเราก็ต้องทำปุ่มกล้องให้ครบทุกอันนะ ผมขอตั้งชื่อก่อน ทำปุ่มกล้องเสร็จแล้วต้องทำแอนิเมชันกระพริบให้ปุ่มกล้องนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้แอนิเมชันกระพริบเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้ปุ่มกดกล้องของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เนี่ย เราจะต้องทำการเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยๆนะฮะ เราใส่เคาน์เตอร์เข้ามานะฮะ เคาน์เตอร์ตัวนี้นะฮะ จะเป็นตัวกำหนดว่าเราชี้กล้องหมายเลขอะไรอยู่นะฮะ ตั้งชื่อแบบแปลกๆหน่อยก็ได้ Cam ID นะฮะ ก็ทีนี้เนี่ย Cam ID เนี่ยผมขอยังไม่กำหนดตัว limit มานะ ก็คือค่าต่ำสุดค่าสูงสุดน่ะ แล้วก็เวลาที่เรา เริ่มเฟรมมาก่อนเลย ไอตัวนี้อันนี้จะเช็ค animation speed เนี่ย เป็น0ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดว่า animation speed เป็นสูงอ่ะ มันจะไม่กระพริบฮะ มันจะกระพริบก็ต่อเมื่ออะไร มันจะกระพริบก็ต่อเมื่อเราชี้กล้องตัวนั้นอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตรวจสอบไปว่า ใส่แบบกำกับไว้ว่า เป็นการตรวจสอบให้ปุ่มกระพริบนะฮะ ก็คือ ถ้าเกิดว่า Cam ID เป็น 0 ปุ่มกล้องหมายเลข1 จะเอาเป็น0 จะเอาเป็น1ดี ผมว่ามันเป็น0ดีกว่า เลื่อนไป1นะ เพราะว่าผมถนัดแบบนี้ เซตเป็น5ฮะ แล้วก็อันอื่นเขาเป็น0หมด ที่สำคัญก็คือต้อง Animation Change Animation Frame เป็น Animation เป็นเฟรม0ด้วยนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะเหมือนแบบค้างอยู่ที่แบบสีเขียวอะ แล้วก็อันเนี้ยจะก่อนจะ set speed เนี่ยต้อง restore animation frame ด้วยนะฮะ ลองทดสอบ อย่าเพิ่งทดสอบ ทำให้เสร็จก่อน <laughs> ทำสำหรับกล้อง4ตัวนะ จากนั้นก็ลากเลยฮะ ลากเป็นแนวเฉียง จากนั้นก็ เอาปิดหมายเลข1ให้หมด ยกเว้นอันแรกนะฮะ จะได้แบบพอดี ถ้าเกิดผมทำไม่ผิดนะ โอเค เหมือนจะทำงานได้นะฮะ ต่อไปก็คือ เราจะให้ทำการกดเพื่อเลือกนะฮะ ถ้าเกิดว่าคลิกเลือก บนปุ่มกดหมายเลข1 จะทำการเซต Cam ID เป็น0 Copy มา กดหมายเลข 2 กดหมายเลข 3 กดหมายเลข 4 แล้วก็กดหมายเลข 5 เซตเป็น 1 เซตเป็น 2 เซตเป็น 3 แล้วก็เซตเป็น 4 ฮะ อันนี้มันจะเริ่มเป็นการทำซ้ำแล้วนะ นี่ฮะ สังเกตนะ ทำงานได้แล้วนะฮะ แต่ว่ากล้องด้านหลังไม่เปลี่ยนตามเฉยๆนะฮะ ลองปิด แต่ทีนี้เนี่ย มันดันปรากฏตัวมาตั้งแต่เริ่มเกมนะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการอย่างยิ่งนะฮะ เราก็จะทำการปรับไป ไอ้นี้เนี่ย ใส่ไปตามปกติว่าเมื่อมันมากกว่านี้ให้ปรับเป็น invisible ซะ รวมถึงไอ้หน่อพวกนี้ด้วย ปรับให้มันล่องหนได้หมดนะฮะ แล้วก็ตอนเปิดขึ้นมาเนี่ย ตอนที่แบบกล้องเนี่ยปรากฏตัวเนี่ย ค่อยให้ปุ่มพวกนี้ปรากฏตัวขึ้นมา เอา อ๋อ ลืมฮะ ตอน start of frame เนี่ยต้องทำให้มันล่องหนไว้ก่อน เท่านี้ก็ได้ฮะ ตอนนี้เริ่มมาทุกอย่างจะล่องหน พอเปิดกล้องมามันก็จะขึ้นมานะฮะ ทีนี้เนี่ยกล้องมันไม่ขึ้นมาสักอันเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้สั่งให้มันขึ้นมาฮะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะสร้างคอมเมนต์ตัวใหม่ขึ้นมานะฮะ แล้วก็กำกับไว้ว่า show camera ฮะ ก็คือจะแสดงกล้องตัวไหนขึ้นมาฮะ ถ้าเกิดว่าก็ ID กล้องเนี่ยเป็น0แต่ต้องมีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือ กล้องเนี่ยต้องเปิดอยู่ กล้องต้องเปิดอยู่ฮะ แล้วก็จะทำให้ตัวไอเนี่ยคือกล้องหมายเลข1ก็คือ show cam state ใช่ไหมฮะ แสดงผลขึ้นมา แล้วก็ตัวอื่นก็ปิดไปนะฮะ ทำเหมือนกันกับอีก4อันที่เหลือฮะ ก็ทำแบบสเต็ปเดิมนะฮะ ก็คือทำเป็นแนวเฉียงแล้วก็ปิดอย่างนี้นะฮะ เรามาดูกัน อันนี้ก็จะได้แบบ กล้องใช้งานได้แล้วฮะ แสดงว่าจุดประสงค์วันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ แต่ว่ากล้องอาจจะดูกากๆหน่อย ใครอยากได้รายละเอียดก็ไปทำเองเพิ่มเองนะฮะ ปิดกล้อง เปิดกล้องใหม่ ถ้าเกิดว่าเราเปิดมาอยู่ที่เดิมอะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอาการว่ามันโผล่ขึ้นมาก่อนใช่ไหมฮะ เราก็ต้อง insert ไปว่า ตัวเนี้ย visibility อ่ะต้อง invisible ก็คือต้องมองไม่เห็นนะ มันถึงจะแสดงผลขึ้นมา มาลองดูกันใหม่ ได้แล้วฮะ เอฟเฟกต์ดูดีมากฮะ นี่ฮะ สวยงาม โอเคฮะ ต่อไปก็คือการทำเอฟเฟกต์เบลอนะ ซึ่งการทำเอฟเฟกต์เบลอเนี่ย มันจะทำยากนิดนึงนะ แต่ผมจะแถมให้แล้วกันในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งการทำเอฟเฟกต์เบลอเนี่ย มันสามารถทำในโปรแกรมนี้ได้เลยนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะฮะ ก่อนอื่นต้องเริ่มจากการแบบ ลงสีก่อนนะฮะ ผมจะให้เริ่มจากการทำเป็นพิกเซลพิกเซลก่อนนะ โดยการเนี่ยมันมีขนาดสักเท่าไหร่เนี่ย เราก็ทำการแบ่งส่วนมันนะฮะ อันนี้มันต้องเน้นการทำซ้ำอ่ะ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed แล้วกันลองทำตามมันดูนะฮะ โอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบกากๆหน่อยนะฮะ คือมันจะดูแบบ noob หน่อยนะ คือมันดูยังไม่สวยมากนะ เราจะทำการ นี่นะ เราก็กดกลับมั่วเลยนะฮะ กดกลับให้มั่วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ฮะ คุณเลือกไปแบบมั่วๆเลย แล้วกดกลับนะฮะ กดกลับแบบทิศทางไหนก็ได้นะ คุณจะสร้างเอฟเฟกต์แบบเบลอมากขึ้นนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้กลับได้พอสมควรแล้วฮะ ไปเฟรมต่อไปฮะ กดกลับต่อฮะ กลับให้มันไม่เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็เป็นแค่สไตล์ผมนะ ต่อไปก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากกดกลับอีกก็ทำไปนะฮะ แต่ผมจะใช้วิธีให้มันรวดเร็วนะ ก็คือเอาอันนี้นะฮะ จากนั้นก็มากดกลับ แล้วก็กลับทั้งภาพนะฮะ มันก็จะได้เอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้นะ ผมขอรูปก่อน มันจะค่อนข้างตาลายหนึ่งนะ แต่มันจะเบลอพอได้ฮะ แต่นี่เป็น เอาจริงต้องทำสี่เหลี่ยมมันเล็กกว่านี้นะ อันนี้ผมทำใหญ่ไปนะฮะ เราก็ทำการปรับอันเนี้ยให้มันน้อยๆไปเลย แบบต้องเยอะๆ ไม่ใช่น้อยๆ ต้องเยอะนะ แบบอย่างนี้ไปเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ มันก็จะพออะไรเป็นอะไรประมาณนี้สำหรับเอฟเฟกต์เบลอแบบทำง่ายๆนะ คือถ้าเกิดใครยังไม่อยากไปก๊อปของคนอื่นก็ทำเองแบบนี้นะฮะ แต่ต้องทำให้ละเอียดกว่านี้นะ อย่าทำแบบผมวันนี้แบบ noob ทำกันนะฮะ แบบยอมรับเลยว่านี่แบบ noob ทำกันเลยนะฮะ ต่อไปก็คือเราต้องทำการให้มันหายไปตอนเริ่มฮะ เราก็ทำการ make visible คือตอนนี้มี start of frame 2 อันนะ ก็อย่าไปสนใจฮะ แล้วแต่คนว่าจะเอาไปใส่อันไหน ผมเกรียนพอนะฮะ แต่ว่า2บรรทัดนี้ทำงานเหมือนกันนะ แค่เริ่มเฟรมมาตามคำสั่งเหมือนกัน แล้วก็ตอนที่กล้องปิดก็ทำให้มันปิด แล้วก็ตอนกล้องเปิดทำให้มันเปิดขึ้นมา ลองดู นี่ อย่างเฟี้ยวอะฮะ โอ้โห กล้องมีการเบลอด้วย เบลอกากๆอะ สวัสดีก็ นี่นะฮะ ดูได้ตามปกติ ทีนี้เนี่ย ลืมไปเลขแบตเตอรี่นะฮะ มันต้องอยู่บนสุดฮะ เพิ่มมา1 layer ฮะ layer 4เป็น layer ที่เกรียนที่สุดนะฮะ ปิด2 layer นี้ไปก่อน แล้วก็เอาแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นไปไว้บน layer 4นะฮะ ไอ้นี่เอาออกไปไว้ข้างนอกมันไม่เกี่ยวนะฮะ นี่มาดูการใช้พลังงานกันนะฮะ นี่คือการใช้พลังงานที่เราใช้กันอยู่ นี่ดูได้อยู่เหมือนเดิมนะ ต่อไปคือเราต้องเปลี่ยนให้เลขตัวนี้มันชัดขึ้น ซึ่งวันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับจุดประสงค์ในการทำระบบกล้องนะฮะ ต่อไปเราก็จะต้องเริ่มทำ AI ของตัวหุ่นกันแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้แล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ